แม่กินอะไรไหม
อยากกิน
มัน ความ แม่อยากนั่งตรงนี้สนุกมากเลยอ่ะ กินหมดนะ กินหมดนะ ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ โอ้ ยุงกัด ยุงกัด ตัวใหญ่
หิวกันไหมเนี่ย
ค่ะ
ถ้าไม่หิวจะได้ต้มน้อยๆ พริกแม่ต้นพริก
ฟัน
เออโดนต้นพริกแม่นะ เนี่ยต้นพริกเนี่ย เนี่ยดูดิ ต้นอะไร มันเป็นมะเขือ อันนี้อะไรนะแดง
จะเผาแล้วครับ มันมีขายของที่เขาแล้วครับสวยอะ
นี่ไปนั่งนู้นไปนั่งข้างน้ำมูน่ะ เอาพี่นั่งให้ดี หงายหงาย
ทำหมดแล้ว
งั้นนะพี่หงาย
จะไม่ต้องไป ยังน่ะ
อืม
ตอน นั้น
อุ้ย
น่ะ ต้อง
อืม
วัน
อืม
จุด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 แล้วล่ะจุดจุดจุดแล้วล่ะ จุด
อุ้ย
จุดจุดแล้ว
สวัสดีผู้ชาย
จุดจุดแล้วล่ะ กด
อะไรกล้วยทอดมันเกลี้ยงแล้ว
หมดแล้ว
กล้วยทอดหมดแล้ว
แม่กินไหมล่ะ
ไม่เอาไม่เอาไม่กินแล้วกินแล้วลูกกินแล้ว
มันเหลือ แม่เสียใจเลยไม่มีรถคนรักเลย
อืมไม่เอา
แม่เสียใจอันนี้เลือดไหล
ครับ
แม่ไม่เลือดไหลหรอก แม่กินเยี่ยม คิดว่าจะ หนู เท้าหนู แต่ไม่ใส่รองเท้าหน่อยไหม
อยากกินหมด อ่ะ
แต่ใส่รองเท้าหนูไม่มีใคร
ไม่เอาไม่เอาทำดีๆลูก ไม่แย่งกัน ไม่แย่ง
เอารองเท้าพี่นะ พี่เอารองเท้าน้ำมูล พี่เอารองเท้า
ตีนจะโดนนี่เห็นไหมจะโดนไฟ
มาเลย แม่กิน กินแล้ว โอ๊ย
เดินดีๆ
ลูก
ทำอย่างนั้นนี่
ลาลาลา
เข้าค่ายลูกเสือ เข้าค่ายลูกเสือลุกขึ้นไปหยิบเอาสิ นี่ไม่เอานี่ไม่เอา
เดินอ้อมเดินอ้อมไปฝั่งนั้น
นี่ยา บอกว่าอย่าก่อน
แม่
ไม่เอา
มาม่าหมดแล้วอ่ะ
รู้แล้วรู้แล้ว
มาม่าหมด
ถือไม่ได้ถือไม่ได้
ไม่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 
ได้กินมาม่า
ไม่รักก็ไม่ต้องรักเลย
เป็นวันที่ห้า
เดี๋ยวตกลงไป
เราตกลงไป
เฮ้ย แล้วตกลงไปพี่
เราตกลงไปสิ
พี่พูดตามพี่หมดแล้ว
เอาสิ
เฮ้ย
เดินออกไกลๆเตาไกลๆเตา
เย่มือ เย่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 เอาเย่หยิบก่อน เอาหยิบก่อน
ได้ยินมั้ย
เออไม่ได้หมด
ทำดีๆลูก
เดี๋ยวนะ
มาก
เข้าค่ายลูกเสือกัน
เฮ้ย น้องหนูน่ะ
<laughs> มันเข้าค่ายลูกเสือ
ยังไม่ได้หยิบเลยลูก
อากาศเย็นๆมาเข้าค่ายลูกเสือกัน
ฮะ
<laughs> อันนี้อะไรลูกแมว
ฮะ ตึงแล้ว
<laughs> เข้าค่ายลูกแมว <laughs> ลูกเสือต้องตัวใหญ่อันนี้ลูกแมว
ฮะลูกแมว
<laughs>
ก็ขอแมวแมว
เออลูกเสือลูกแมว
พี่พอแล้วพี่จะกินมาม่า ผมจะกินมาม่า พี่พอแล้ว
เข้าค่ายลูกแมว
โอ๊ย
แล้วพ่อแมว
ไหนเอาน้ำให้แม่ดิ น้ำแม่ขวดน้ำให้แม่หน่อย
นะ ของหนู
มันกระเด็นใส่พี่ขาเนี่ย
น้ำมันแห้ง
นี่ของหนูนะ
ครับ
แม่
ก่อนก่อน
แม่มันจะพับ
อืม
ได้แล้วค่ะ
นี่นะ พอ เดี๋ยว เปิดเครื่องแล้วสุกแล้ว น้ำแห้งหมด เอาเข้าค่ายลูกเสือกัน เข้าค่ายลูกแมว
ไม่ใช่น้องแมว
เข้าค่ายลูกแมวสี่ตัว ค่ายลูกแมว
ไปแล้ว
เข้าค่ายลูกแมวก่อน หาลูกแมวมาเข้าค่าย
โอ้โอ้โอ้ย นาที โมโอ
อากาศหนาวหนาวพาลูกแมวมาเข้าค่ายก่อน
ข้าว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 แมวแมวข้าว
อืม เออเข้า
แม่หนูรักแม่
อ่า แม่ก็รักหนูค่ะ
แม่ไม่ตาย
แม่
อย่าไปใกล้ลูก
แม่
โอ้หอม
ทีมไฟดำนี้ดิ
หอม
อ๋อไม่พอแล้วเดี๋ยวน้ำมันแห้งใส่ไปเยอะไม่ได้ไฟเยอะน้ำจะแห้ง
ครับ
อืม นี่พอ ใส่มากน้ำแห้ง เดี๋ยวน้ำก็จะแห้งอย่างนี้ จะเผ็ดไหม ลูกแมวจะเผ็ด
ค่ะ
หมด
รักที่กัน
มัวเยอะไหม
เยอะครับ
ควันอุ่นๆเลย สดใหม่จากเตา
โอ้ดอกไม้สวย
เตา
เนี่ย มอน มอนมอนจ้าลูกไม้สวยดี
ค่ะ
โมนาเยอะไหม
เอาน้อยค่ะ
น้อยน้อย มากิน
แม่ดอกไม้สวย
โรนพีมา
แม่ดอกไม้สวย
ครับทิ้งไปลูกทิ้งไป โรนพีมา
ฮะ
ครับ
แม่จ๋า
มา ขอบคุณค่ะ
น้องพีมา
มัน
พีนั่งลง
ไม่เอา
บอกให้เอาไปทิ้ง เล่นไม่ได้
จะไปรีเจ็บอะไร
มาพีมา เอาพีนั่งดีๆเดี๋ยวตีนจะโดนไอ้นี่พี่เอาลุกมา พีลุกมา
ดี ดี มามี มันตัวใหญ่กับมัน เนี่ย มันจะใช้ตัวใหญ่กับมัน มัน ตัวอะไรเหมือนมัน มัน ตัว มันจะ ตัวใหญ่เหมือนมัน ใหญ่ตัวใหญ่ ตัวใหญ่กับมันเลย ตัวใหญ่ มัน อัพวิ่ง จะ เอ้ย
โอ้ย
โอ้ดูหนูก็
น้ำพี่กิน